You know I'm gonna get.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาชม pcx นะครับ ตัว 2016 คันนี้สภาพสวยมากนะครับ รอยแทบไม่มีเลย ของแต่งก็จะมีเป็นล้อซูเปอร์แดกนะครับ แล้วก็มีจานนิชชินน็อตทองนี่ไล่ทุกจุดนะครับ อันนี้รีโมทกับคีย์การ์ดนะครับ ครบหมดทุกอย่าง เป็นเครื่องเดิมนะครับ ฟิตใหม่ แต่ก็ขี่นิ่มๆ ปกติเลย สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับ ท่อมันผ่าหมกนะครับ ไม่ดังมาก ก็ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 094 นะครับ 004 1126 นะครับ มีบริการส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ ร้านอยู่ที่รามอินทรานะครับ กม8 หรือคูบอน 27 นะครับ หน้าแยก 10 สนใจก็โทรมาได้ครับ ขอบคุณครับ